ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของเมืองผลไม้เมืองจันทบุรีเขาแปรรูปผลไม้จนกลายเป็นต้องบอกว่าฝ่าวิกฤตเลยนะในช่วงวิกฤตเนี่ย
คือเขาทำกันมาตั้งเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีมีพัฒนาการจากโควิด
อืม
ที่ทำให้เกิดการทำเรื่องออนไลน์
ขยับแพลตฟอร์ม
เป็นจริงเป็นจังมากขึ้น
ใช่ครับคือเขาเป็นแบรนด์เก่าแก่เนี่ยแหละแล้วก็ทำผมถ้าถ้าจำไม่ผิดผมเคยซื้อทานในปั๊มน้ำมันด้วยนะ
ครับ อืม
คือเป็นแบรนด์ที่มีขายในปั๊มน้ำมันนะครับแล้วเขาได้โอท็อปห้าดาวด้วยนะ
ฮะ แบรแบรนด์ที่เป็นชื่อก็คือป้าแกลบ
ใช่ครับ
ป้าแกลบนี่ก็เป็นชื่อของคุณวรรณีบุญสวัสดิ์นะครับ
อ่า ที่ผมชอบนี่มันคือมังคุดกวนถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเคยซื้อมาทานด้วยเหมือนกัน
อืม เขาทำบริษัทป้าแกลบฟรุ๊ตโปรดักต์จำกัดนะครับ
ครับ
ยกระดับผลไม้เมืองจันท์
ครับ
ป้าแกลบก็อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าเกตค่ะ
ที่ป้าแกลบคิดในเรื่องการที่เพิ่มเติมจากการขายผลไม้สดมาเป็นเรื่อง
แปรรูป
แปรรูปเนี่ย หลายปีแล้วสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยคิดมาจากเรื่องอะไรยังไงครับป้าแกลบครับ
โอ้ค่ะก็คือนะคะตั้งแต่ป้าป้าเกตสมัยก่อนก็ทำสวนผลไม้กันนะคะ
ครับ
ครับ
ทำทุเรียนปลูกทุเรียนกันทั้งจังหวัดเลยว่างั้นเถอะค่ะ
อ่า
ฮ่าจันทบุรี
อ่าอ่า
ทีนี้
ครับ
นี่เป็นเมืองผลไม้แล้วล่ะ
เนี่ย อ่า ใช่ใช่ค่ะทีนี้ในเมื่อเราปลูกผลไม้แล้วสมัยก่อนนะเนาะมันไม่มีการส่งขายส่งออกสู่ต่างประเทศเนาะมันก็
อ่า
ฮ่า
ขายใน
เออเออตามฤดูกาลเนาะปลูก
ขายในเมืองไทย
ฮ่า
ใช่
มาแล้ว
ฮ่า
ใช่
มาก็ขายกันไป
ครับแล้วยังไงป้าครับ
ค่ะมาค่ะ อ่าทีนี้เราปลูกเยอะแล้วเวลาผลผลิตออกมาค่ะ
ครับ
มันออกในเวลาเดียวพร้อมๆกันหมด
อืม
อืมอืม
เลย
ฮ่า
ซึ่งทำให้พ่อค้าเนี่ยกดราคาชาวสวน
อืม
ฮ่า
ก็ทำให้
ครับ
ขายไม่ได้ขายได้ถูกมากเพราะ
อ่าอ่า
อืม
ว่าโดนเขากดราคานะคะ
ครับ
ครับ
ถือว่าไม่มีทางไปอะค่ะ
ฮ่า
เออ
เพราะว่า พ่อค้าซื้อไปขายที่ในในประเทศขายลูกค้าซื้อกินนะคะ
อืมอืม
ครับ
ก็
อืม
ทีนี้มันก็มีปัญหาอยู่ว่า ไอ้สินค้าไอ้เป็นทุเรียนนะคะลูกเล็กก็ขายได้เนาะราคาก็แพงแต่ลูกใหญ่มันขายไม่ได้ตั้งแต่
ฮ่า
อ๋อ
ห้ากิโลขึ้นไปนะคะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
อืม
ขายไม่ได้
ครับ
อ่าฮะ
พอขายไม่ได้เราก็ต้องขายในราคาที่ถูกเพราะเขากดราคาเราอะค่ะก็
อืม
อ๋อ
ขายใน
ฮ่า
ใช่ใช่
ราคาที่ถูกด้วย
ครับ
ก็ เขาก็จะซื้อต่างละลูกกิโลครึ่งถึงห้าโลเนี่ยค่ะเขาจะให้เป็นเบอร์เป็นไซส์นะคะ
อ่า
ลูกละสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาท
โอ
แต่ลูกห้ากิโลขึ้นไปนะคะเขาจะให้เราลูกละยี่สิบห้าบาท
้ อ้าว
หรือยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะ
ฮ่า
ลดควบเลยราคาเออ
คะเป็นอย่างนั้นใช่ใช่ค่ะเพราะเขาถือว่าเขาไม่ต้องการเพราะลูกมันใหญ่ถ้าเราซื้อเขาซื้อเป็นไซส์อ่ะ
อ่าอ่า
เขาซื้อเขาเอาลูกใหญ่ก็ต้องซื้อละแพงขึ้นไปอ่ะเขาไม่เอา
ใช่ อืมอ้าวแล้วเราทำยังไงถ้างั้น
อ่าเป็นอย่างนั้นก็เลย ก็ก็เลยมีแหละค่ะก็เลยเนื่องเนื่องจากป้าเนี่ยตั้งสมัยก่อนทำสวนแล้วก็ว่างจากการทำสวนก็ขายกล้วยทอดตลาดนัด
อืม
ครับ
ก็มีมีมีทุนตรงนั้นอยู่ก็เลยมานึกคิดว่าเอ๊ะกล้วยทอดเราทอดมันก็ไม่ได้ว่ามันจะอร่อยมากเนาะเอเอทุเรียนเอ๊ะกล้วยทอดมันเป็นดิบๆอยู่อะ
อ่าฮะ
ฮ่าฮ่า
พอเรามาปรุงแป้งปรุงอะไรที่มันก็อร่อยเนาะ
อ่าฮะ อ่า
เราก็เลยลองเอาทุเรียนมาทอดซิเพราะทุเรียนชาวสวนปลูกให้ลูกค้านะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็
คือทุเรียนทอดนี่มาจากไอเดียกล้วยทอดนี่เอง
เราก็ตัด ใช่ค่ะจากที่สังก่อนป้าเคยทำนะคะทีนี้ทุเรียนนะคะสมัย
มี
ครับ
ก่อนคนสวนตัดให้ลูกค้าเนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่าสามวันสุกนะคะสี่วันห้าวันสุกกินได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับ
เราก็เลยว่าอ่ะถ้าอย่างนี้ ก็เราก็เลยลองมาทำดูซิมันจะทำได้ไหมเนาะป้าก็คิดว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามันหวานแก่จัด
ครับ อ่า
อืม
เลยอะค่ะหวานมากแต่มันยังไม่
หวานมาก
อืม
ถึงมันเละกินไม่ได้แค่นั้นเอง
ฮ่า ฮ่าฮ่า
อืม
ป้าก็เลยมาทอดนะคะพอทอดแล้วทีนี้ก็มันก็ดีอะค่ะอร่อยด้วย
ฮ่า
อ๋อ
ก็ลองขายดูลองทำตลาดดูลองผิดลองถูกนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วป้าทำกี่อย่างทุเรียนทอดทุเรียนกวนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะสมัยก่อนก็ทำทุเรียนกวนทุเรียนทอดเนาะ
แล้วยังมีอะไรอีกบ้างครับ
อ่า
ก็ขายจากลูกละยี่สิบห้าบาทเนี่ยค่ะพอทำเสร็จแล้วมันได้ราคานะคะ
โอ้
ครับ
ลูกละร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยอะค่ะ
โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าจากที่โดนเขากดราคามากลายเป็นเพิ่ม
อืม
อืม
ราคาเลยหลังแปรรูปไป
ใช่ค่ะก็เลยมีไอเดียตรงนี้ค่ะก็เลยทำเป็นทุเรียนทอดป้าแกบขึ้นมา
อืม
ครับ
โดยเรา ก็มีทำหลายอย่างอยู่นะคะสินค้านะคะ
เอออะไรบ้างครับ
เอ่อที่ทำอยู่นะคะ
อืมหืม
ที่ทำอยู่ก็จะมีทุเรียนทอดทุเรียนกวนท็อฟฟี่ทุเรียนท็อฟฟี่มังคุดท็อฟฟี่ถั่วท็อฟฟี่กะทิท็อฟฟี่มะม่วงนะคะเยอะมาก
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ทำเกี่ยวกับทุเรียนทุเรียนเยอะค่ะ
อ่าสูตรมันมายังไงป้าแกบ
อ่าแล้วก็ยังมี
เพราะมันเพราะมัน
ค่ะ
ต้องลอง
ก็ต้องมีสูตรดิมันต้อง
ต้องลองทำใช่ไหมจน
เออ
ลองทำขั้นแรกขั้นแรกนะคะขั้นแรกป้าก็ลองทำ
สรุปได้ว่าเป็นสูตรแต่ละอย่าง ครับ
อ่า
โดยไม่ได้ถามใครเนาะ
ฮะ
ครับ
ก็ลองผิดลองถูกเองนี่แหละค่ะ
อืมหืม
ลองทีไรก็
อืม
ก็ต้องยอมเสียยอมให้มันเสียไปเพราะเราอยากจะได้ของที่ดีเข้ามาเนาะ ก็
อืม
ทำลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆก็ได้มั่งเสียมั่งอะไรอย่างนั้นนะคะ
ครับ ฮะ
ก็จนฝ่าปรับปรุงสูตรจนฝ่าดีอะค่ะถึงมันเราจะขายได้นะคะ
อืม ครับ
แล้ว ระยะแรกป้าแกลบขายยังไงบ้างครับ
อืม
ระยะแรกเลยคะ
ก่อนโควิดนะฮะ
อ่า พอเราแปรรูปมาเราทำมานี่เราไปขายยังไงไปเปิดตลาดยัง
ก่อนโควิด
อืม
ไงอ่า
ครั้งแรกอะไรเอ่อครั้งแรกๆนะคะป้าก็ลองไปขายเพราะสมัยก่อนนะคะเป็นกลุ่มแม่บ้านเนี่ยป้าเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ครับ
ฮะ
ทีนี้ ทางภาครัฐนะคะเขาก็สนับสนุนในเรื่องกลุ่มแม่บ้านที่ทำแล้วเพิ่มืรายได้หารายได้เสริมอย่างเงี้ย
อ ม
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันต้องรวมกลุ่มกัน
ก็ไปเขาก็มีที่ขายให้ใช่
ฮ่า
อืม
เขาก็มีที่ขายให้อะค่ะ
อืม
พอมีที่ขายปั๊บแล้วก็ไปได้ไปขายโดยไม่ต้องลงทุนเอ่อเสียค่าที่
ครับ อืม
เผลอๆ
อืม
อืม
นั้นก็ช่วยเราออกด้วยนะ
โอ้
ครับ
ไปทำตลาดนะคะก็ก็ทำให้เราขายดีนะคะแต่
อ่าฮะ
ฮะ
ครับ
มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
อ่าอ่า เอ๊ะของของเรานี่ไปไปเป็นนอกจากรวมกลุ่มกันแล้วเป็นโอท็อปแล้วด้วยเรายังเป็น
ใช้เวลา นานอยู่ค่ะ
เอส เอ็ม อี ด้วยนะใช่ไหม
เราต้องเปิดร้านของเราเองด้วยไหมป้าแกลบ
จ้ะเป็นเป็นทุกอย่าง ค่ะเป็นทุกอย่างค่ะทีแรกก็เป็นกลุ่มแม่บ้านผลิต
อ่า
ห้า
สินค้าตาเบนปลาแก่เป็นโอท็อปไปคัดสรรทุกปีทุกปีก็ได้ห้าดาว
ครับ
ห้าดาวเลย
ทุกปีเลยค่ะ
ห้า
อ่า
อืม
ห้าห้า
ได้ห้าดาวทุกปีเลยค่ะแล้วก็แล้วตอนหลังนี่ก็มามาใช้มาปรับเป็นเอ่อเป็นขายเขาเรียกว่า เป็น เอส เอ็ม อีบ้าง
อ่าอ่าอ่า
นะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่โตไม่ใหญ่ว่างั้นเถอะนี่เออกลุ่มเล็ก
เอส เอ็ม อีนี่หมายความว่ามันก็จะมีเงินทุนเราสามารถไปขอสนับสนุนขออะไรกันได้ด้วย
ก็ก็ได้ค่ะแต่ว่าตั้งสมัยก่อนๆป้าก็เป็นกลุ่มแม่บ้านป้าก็ได้เงินทุนเหมือนกันนะคะแต่ว่า
อ๋อ
ห้า
เงินทุนนี้ต้องคืนนะ
อ่าใช่ใช่
ปี
ห้า
ใช่
นึงต้องคืนภายในหนึ่งปีเหมือนกันค่ะป้าก็ครั้งแรกๆก็ไม่มีเงินหรอกค่ะ
เออ
ห้า
ครับ
ก็เอ่อกู้กู้ปลอดดอกเบี้ย
อืม
ไม่เสียดอกเบี้ยปีละห้าแสนอีกต้องใช้เงินคืนก็ให้หมดภายหนึ่งปีแล้วก็กู้กลับมาใหม่อีกค่ะ
โอ้ อ๋อหมุนได้หมุนได้ในรอบปี
เป็นหกแสนอย่างเงี้ย ไม่เสียดอก
อ่า
ค่ะ แล้วป้าก็ทำมาแบบนั้นเงินทองไม่ใช่เมียค่ะกลุ่มแม่บ้านไม่ได้รวย
ครับ อ่
ห้า
กลุ่มแม่บ้านจนก็
า
อืม
อาศัยคือคุยกับลูกค้านะคะเอาเงินลูกค้ามาลงทุนก่อนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อื ม
ตอนนั้น
อืม
<laughs> เอ๊ะป้าแล้วแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยมันขยับเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มที่เขาเรียกเป็นแพลตฟอร์มเขาเรียกออนไลน์อ่ะแต่
คือ คือตรงนี้อยากจะถามป้าก่อนว่าก่อนหน้าที่จะเป็นโควิดและขายออนไลน์เห็นบอกว่าได้ถึงเดือนละล้านเลยเนี่ยนะก่อนหน้านั้นเราได้ประมาณเดือนละเท่าไหร่ละป้า
มันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่น้องนะ
อืม
ทุเรียนนะมันแพงนะคุณ
อืมอืม
ห้า
ทุเรียนเนี่ยมันกิโลมันเป็นพันบาทใช่ไหม
หมายถึงต้นทุนมัน อ่า
ห้าห้า
ไอ้นั้นสองนั้นเนี่ยมันไม่ได้กี่กิโลหรอกเพราะว่าทุเรียน
อืม
คือยอดขายแต่ยังไม่ใช่ยอดกำไรเนาะอืม
มันแพง มันไม่มียอดกำไรค่ะ
ฮ่า
อืม
แต่ว่า
ฮ่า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 
อืม คือต้นทุนทุเรียนมันสูงมันก็เลยต้องขายราคาสูงงั้นยอดรวมมันก็จะเยอะ
อืม
ยอดรวมเยอะแต่กำไรไม่เยอะหรอกค่ะพออยู่ได้นิด
กำไรไม่เยอะ
พอเจอโควิดตอนแรกนี่
หน่อยเท่านั้นเอง ไม่ได้อยู่เยอะ
ขายไม่ได้เลยใช่ไหมป้า
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม
อะไรนะเดี๋ยวพูดใหม่ที่
ตอนตอนโควิดมาใหม่ๆขายไม่ได้เลยใช่ไหมครับป้าแกรบ
ขายไม่ได้เลย
ฮ่าเป็นยัง
อืม
ขายได้น้อยมาก
ไงเล่าให้ฟังหน่อย ฮ่า
ขายได้น้อยมากเลย
อืมหืม
ฮ่า
เพราะว่าเอ่อ คนอย่างเงี้ยค่ะคนเขาไม่มากันนะคะแบบว่ายอดขาย
อืมอืมนักท่องเที่ยว
อืม
ตกลงเยอะ
ไม่มีเลยอ่ะเนาะ
ฮ่าฮ่า
นักท่องเที่ยวไม่มีสามเกือบสามปีนะคะ
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำให้ยอดขายเนี่ยมันตกเยอะนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มามาน้อย
ฮ่า
ครับ
มากนะคะ
ฮ่า
ก็เลยมีการปรับเปลี่ยน การขายกลยุทธ์ในการขายใหม่ก็คือ
อ่า
ขายทางออนไลน์
อ่า
ก็มีลูกสาวมาช่วยได้เลยใช่ไหม
ขายทางออนไลน์ ใช่ใช่แล้วก็มีเด็กๆสาวๆนะคะเขาก็ช่วยลูกมั่งแล้วก็เพื่อนลูกด้วยนะคะ
ฮ่า ฮ่า
ก็ขายในช่องทาง เอ่อมาใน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 เรียกอะไรในแอป
ในออนไลน์ล่ะนะ
ในออนไลน์ในแอปพลิเคชันต่างๆอย่างนี้นะคะ
อ่า ฮะฮะ
ในปัจจุบัน
เออ
เห็นเห็นว่ามี
ที่เขาทำกันอยู่นะคะ
มี Shopee ด้วยนะ
อ่ามี Shopee มีลาซาด้า
มีนะอ่า ใช่ค่ะมี Shopee ขายใน
อ่า
Lazada
ครับ
อันนี้ก็ทำให้เราอยู่ได้ที่ว่าช่วงเกิดโควิดมันวิกฤตมากใช่ไหมแต่เราไม่ต้องให้คนงานเราเราพักงาน
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ
เราก็ยังพอมีงานเลี้ยงให้ลูกลูกอ่าเขาเรียกลูกทีมเป็นกลุ่มแม่บ้านทั้งหมดนะคะ
อ่าอ่า
ครับ
ก็ยังทำให้ลูกทีมไม่ต้องไม่ต้องมีการพักงานอ่ะก็ยังมีรายได้บ้างพอประคับประคองกันไป
อ่า เอ๊ะป้าแกบเราเราต้องมีลูกมือมีพนักงานที่มาร่วมกันทำเยอะ
นะคะ
เออมีสักกี่คนล่ะ
ไหมเนี่ย
ก็จริงๆแล้วปัจจุบันมีมีมีกลุ่มแม่บ้านเนี่ยค่ะมีหกสิบสองคนแต่ทำจริงๆค่ะแค่ยี่สิบคนเท่านั้นเอง
โอ้โห
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
นอกนั้นเขาก็จะมีเงินลงหุ้นมาเป็นเงินลงหุ้นแล้วก็
อ
อ่าอ่า
หมาย
มาร่วม
อ่า
ถึงว่าเราไม่ได้ทำเป็นโรงงานแต่ว่าทำด้วยมือทั้งหมดเลยใช่ไหมป้า
กัน ค่ะ ทำเป็นด้วยมือทั้งหมดแต่ก็มันก็กึ่งโรงงานนั่นแหละเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
อืม
เราทำด้วยเครื่องจักรบางอย่างก็ต้องทำที่เครื่องมือที่อย่างเครื่อง
ครับ
ครับ
กวน
ห้า
เครื่องทอดอย่างนี้ค่ะเรา
อืม อ่า
ห้า
ก็ต้อง
อ่า
ปรับปรุงให้มันได้
คล้าย
ห้า
ให้มันทันให้มันเร็วขึ้นให้มันทัน
คล้ายคล้ายคล้ายกับว่า ครับ
อืม
สมัยมากขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า
ห้า
ค่ะ
ห้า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 
อ่า คือฟังป้าแกบเล่านี่คือหกสิบเจ็ดสิบคนนี้รวมกลุ่มกันแต่ว่ากลุ่มคนทำเนี่ยก็จะประมาณสักยี่สิบกว่าคนที่จะเป็นกลุ่มที่ใช้แรงกายนะแล้วก็จะมีกลุ่มที่ปันผลกำไรใช่ไหม
รวมกลุ่ม ยี่สิบคน ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคืออย่างนี้ป้าแกก็กำหนดอยู่ว่า
อืม
คนหนึ่งค่ะป้าแกก็ไม่ได้เอาคนมีสตังค์เยอะมาลงทุนนะคะ
อ่าอ่า
ในคนที่อยากทำงานอยาก
อ่
ครับ
มีรายได้
าครับ
อยากจะแบบว่า ไม่เอาคนรวยเข้ามาค่ะเอาคน
อ่าอ่า
อืม
ที่คน
มันคือสร้างอาชีพกันเองละ
ทำทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ่า
ห้า
ค่ะสร้างสร้างจะเรียกว่าสร้างให้มันได้เกิด เป็นเงินขึ้นมาค่ะก็โดยคนทุนน้อยก็ได้ทำงานก็ได้เงินนะคะเป็นอย่างนั้น
อ่า
ป้าแกบ
ครับ
ก็
ปีนี้ป้าแกบอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า เจ็ดสิบสองค่ะ
โอ
เจ็ดสิบ
อายุเยอะ
้ยัง
โอ้ยังแข็งแรงนะ
แล้วค่ะ
ยังทำงานดีมากเลยนะฮะ
ไม่ค่อยได้แล้วค่ะได้นานลืมหลังแล้วค่ะ
เอ๊ะป้าแก่ตอนนี้เท่ากับว่าเราเหมือนกับทำตามฤดูกาลด้วยเนาะมีทุเรียนมีมังคุดมีอะไรต่ออะไรแปลว่าในช่วงตลอดทั้งปีมันต้องมีการเตรียมสสต็อกสำรองสำรองอะไรกันหรือเปล่า
<laughs> อืม เออ
อ่า
มีไหมต้องเก็บสต็อกไหม
สต็อกค่ะสต็อกทุเรียนสต็อกทุเรียนทอดสต็อก
อืม อืมเพราะมันจะได้
อ๋อ
ทุเรียน
ขายได้ทั้งปีเนาะ
ใช่ค่ะเพราะทุเรียนอ่ะมันเป็นทุนทุนที่ทุเรียนที่ลงทุนเยอะ
ฮะ
อ่า
ฮะ
แต่มันไม่ได้ขายได้ทันทีเนาะมัน
อ่า ครับ
ฮะ
ค่อยๆขายค่อยๆไปอะค่ะมันก็ทุนเยอะมากแต่ว่าถามว่าขายได้
อืม เอ๊ะป้าแกวัตถุดิบมันยังพอไหม คือเห็นว่าช่วงหลังๆเขาส่งนอกหมดเลยนั้นถ้าก่อนโควิดนะแทบไม่มีทุเรียนในประเทศเลยนะ
เออมันยังเหลือให้ป้าแกบทำสักเท่าไหร่ล่ะ
มันก็มันก็ยังมีค่ะเพราะคนก็ปลูกกันเยอะ
อ่า
พอคนปลูกกันเยอะของมันก็ขายได้เยอะแต่ว่าไอ้ของที่ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีเหมือนก่อนเพราะ
อ่าอ่าอ่า
มันออกเนี่ยเขาเอาไปหมดลูกที่สวยกลมๆมันเนาะ
อ่าเพราะ
ห้าห้า
ป้าก็ได้แค่ลูกมันสวยได้
เพราะเขาเอาลูกไม่ถึงห้าโลเนาะ
ห้า
ป้าก็ได้ลูกไม่สวยมาแต่เนื้อในดี
อ่าอ่าอ่า
เอา การผลิตแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะเราไม่ต้องการเปลือกเราต้องการเนื้อที่สวย
อืม
ส่งเข้าสินค้าด้วยนะคะคัดวัตถุดิบอะค่ะ
ครับ
ห้า
นี่ป้าแกบผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ป้าแกบเนี่ยนะคือคือมีเว็บไซต์ด้วยใช้ชื่อว่าป้าแกบ ดอท คอม เลยนะ
ห้า
รางวัลเยอะเหมือนกันนะป้าแกบนะ
ใช่ค่ะ อ่ารางวัลเยอะค่ะเยอะเพราะป้าเป็นคนบ้ายอ
อืม อืม
<laughs>
ป้าเป็นคนพอทำได้แล้วบ้ายอทำไม่หยุด
<laughs> ห้า
โอ้ผมดูนี่รางวัลเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็โอ้โหออกรายการเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะ
แล้ว
ป้ายังเป็นอันนี้เดี๋ยวเรียกเป็นทูตโอท็อปป้ายังเคยไปประเทศเอธิโอเปีย
โอ
อ๋อ
เลยทางญี่ปุ่นใจกล้าเขาส่งไปอะค่ะ
้ อ่าอ่าอ่าโกอินเตอร์ด้วยทีนี้
อืม ค่ะ
แล้วป้าแกรบได้ถ่ายทอด วิชาต่างๆให้ลูกสาวได้หมดหรือยังเรียบร้อยไหม
ถ่ายทอดอยู่แล้วไม่ใช่แต่ลูกสาวหรอกค่ะเพราะ
อ่า
อ่า
ว่าที่บ้านป้าแกเป็นที่ดูงานสำหรับ
อ๋อ
เอ่อผู้มา
อืม
เรียกว่าผู้สนใจหรือเป็น
อ่าอ่า
ห้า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 
ที่ อย่างนี้ค่ะป้าก็เปิด ให้คนเข้ามาศึก
เปิดสอนด้วย
ดีครับดีดี
มามาห้ามาสอนแล้วก็มาทำเวิร์กช็อปบ้างหรือนะตื่างๆนี้
อ ม เนี่ยทันสมัยมากเลยป้าแกบถ่ายทอดเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ด้วยนะมีเวิร์กช็อปให้
อืม
ใช่ค่ะ
ทำกันด้วยนะ
มีเวิร์กช็อปที่ทำค่ะสามสี่กิจกรรมมาค่ะ
เออ ครับ
ดีครับดีครับ
แล้วก็ ค่ะป้าก็มีเขาเรียกว่ามีตำราตำราป้าก็ เขียนพิมพ์ไว้เลยแล้วก็ปิดไว้
โอ้
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปให้เลยเลยให้เสียเวลามาถึงอยากได้อะไรถ่ายรูปไปเลย
โอ
ถึงแล้วไปหัดเอาถ้าอยากดูมาเห็นก็มีมั่งนิดหน่อย
้เยี่ยมเยี่ยม ครับ
ยอดมากป้าแกบยอดมาก
เออ ที่ผมสนใจอีกอันหนึ่งป้าแกบป้าแกบบอกว่านอกจากทำเองแล้วรวมกลุ่มกันเองแล้วเนี่ยยังรับทำให้กับคนอื่นๆเป็น โอ อี เอ็ม ด้วยนะคือใครอยากจะได้
คือเอาไป
เออไปแปะยี่ห้อเอง
ไปใส่ยี่ห้อตัวเองก็มีใช่ไหมป้า
มีค่ะมีมีมีมากด้วยค่ะ
อ๋
อ่า
เพราะว่าเราบางทีเราไม่ได้
อ
เราไม่ได้เก่งทางเรื่องค้าขายมากเนาะแต่เราเป็นคนทำเนาะ
อ่าอ่า เนี่ยคนที่เขาชิมยี่ห้ออื่นเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรสเหมือนของป้าแกบเลยนะ
ก็
อืม
ทีแรกเขาไม่ได้เอายี่ห้อเขานะคะครั้งแรกเลยที่ซื้อป้าไปเขาเอายี่ห้อป้าไปก่อน
อ่า อ่า
อ๋อ
แล้วพอมันดีแล้วเขาถึงเอายี่ห้อเขามาทำเรา
อ๋ออ๋อ
อ่า
ก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะเรามัน
อ่าอ่าอ่า
เอ่อผลิตผลิตเพื่อขายอยู่แล้วเนาะ
อ่าใช่ใช่ของ
เรามีงาน
ห้า
ของเราก็ได้สร้างงานสร้างอาชีพของเรานั่นแหละได้ได้มาเป็นตัวเงินตัวอะไรเนาะ
ทำเราก็พอใจ ค่ะ ก็หลายหลายเจ้าอยู่นะคะก็แต่ป้าก็มีเขาเรียกว่ามีคุณธรรมประจำใจอยู่เนาะว่า
อืม
อืม
เราทำของเราเราทำเป็นแบรนด์เราก็ต้องทำอย่างนี้แต่แบรนด์ลูกค้าเราก็ต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า อ่า
ครับครับครับ
คือเหมือน
อ่าอ่า
ดีมากครับดีมาก
กันหมดทุกรสทุก ค่ะทุกตัวทุกรสเลยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ครับ
ผมเคยซื้อในปั๊มแน่ๆแหละยี่ห้อป้าแกบเนี่ยมังคุดกวนเนี่ยผมชอบมากเลย
<laughs> เป็นงานที่ดีนะครับป้าแกลบครับ
มังคุดวันนี้ก็ทำ
เออแต่อ่ะทิ้งท้ายกันนิดนึงป้าแกบคนสนใจติดต่อช่องทางทางไหนอย่างไรได้บ้างครับ
มังคุด ค่ะ ก็ติดต่อทาง Facebook นะคะแล้วก็เพจป้าแกบของดีเมืองจันทร์นะคะ
อ่า อ่า
ครับครับครับ
search ปุ๊บขึ้นปั๊บเหมือนกัน
แล้วก็เพจป้าแกบค่ะเพจป้าแกบทุเรียนทอดมีสองเพจนะคะ
อ่ะ โอ
แล้วก็
้
Line แอด ป้าแกบเหมือนกันค่ะแล้วก็เบอร์โทรค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ครับ
สามเก้าสามหกสี่ห้าแปดห้า
ครับ
น้องน้องเขาจะรับอยู่นะคะอันนี้ป้าไม่ได้เป็นคนรับอะค่ะ
อ๋
คร
น้องเขาเป็นคนัรับ
อ
บครับครับ
เรียก
มี
ครับ
อะไรแอดมินแอดมินอะป้าไม่เรียกไม่รู้อะ
อ่ะ <laughs> อุ้ยทันสมัยมีคนรับดูแลให้
<laughs> ป้าเล่น
ขอขอแอดแอดมินคนแท็กซี่ก็ไม่ได้เนาะ
ป้าเล่น Facebook เองด้วยไหมป้าแกบ
จ๋า
ป้าแกบเล่น Facebook ด้วยไหม
เล่นเหมือนกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่า
<laughs> ดีดี
ไม่
แม่
ดีดี
อยากทำไม่
ยอดเยี่ยม
ดีดี
ได้
ยอดเยี่ยมทันสมัยด้วยนะ
ดีครับดีครับ
อ่ะให้กำลังใจป้าแกบแล้วเดี๋ยวโกอินเตอร์กันไป
เล่นมั่ง
อ้าว
ไกลๆด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับป้าแกบคร
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอับคุณมากค่ะ
บ ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าแกลบหรือคุณวรรณีบุญสวัสดิ์ บริษัทป้าแกลบฟรุตโปรดักต์จำกัดนะครับ
ครับ
ยกระดับผลไม้เมืองจันท์
อืม คุณผู้ฟังสนใจ search ป้าแกบเนี่ยขึ้นหลายช่องทางเลยใน Shopee ใน Lazada มีนะครับนี่เป็นช่องทางที่สามารถหาได้หรือแวะปั๊มจะมีขายในปั๊มด้วยเหมือนกัน
ครับผม อ่า ครับ
นะเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ